สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นผัดบวบใส่ไข่ใส่หมูค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่หมูหมักลงไปค่ะ หมูนี้เราหมักแล้วนะคะ หมูเราจะหมักด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยแล้วก็ไข่ขาวค่ะ หมักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หมูจะนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อร่อยและน่ากินด้วยค่ะ ใส่ต้นหอมผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ